นะครับนะนะเสี่ยโป้เป็นไงบ้างอ้าวเสี่ยโป้ก็ไม่มีอะไร เขาก็คือนักนักการพนันชอบเล่นการพนันเท่านั้นเอง นะจะไปด่าเขาก็ไม่เกิดประโยชน์อ่ะ มันต้องด่าว่าใครไปเชิญเข้าไปในสภาใครอ่ะ ต้องไปด่าคนเชิญ จะไปด่าอะไรเสี่ยโป้เขาก็ชอบเล่นการพนันใครก็รู้ผมก็รู้ ด่าไปก็เท่านั้นน่ะเขาก็บอกแล้วเขาจบป หก ความรู้ไม่มีจะมาเชิญเขาเป็นที่ปรึกษาอะไรละแค่นั้น สื่อมวลชนก็ไปนำเสนอเขาเองแค่นั้นนะพูดถึงเรื่องเสี่ยโป้มันก็เป็นเรื่องคนที่ชอบเล่นการพนัน นะเราก็อย่าไป ไปเล่นกับเขาแล้วกันเขาก็บอกเขาไม่เคยชวนคนเล่นการพนันส่วนจริงเท็จหรือไม่สังคมก็ตัดสินเองตำรวจก็มีหน้าที่ นะก็ฝากตำรวจประเทศไทยด้วยนะ นะว่าถ้าใครชักชวนเล่นการพนันเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงเสี่ยโป้นะหมายถึงทุกคนใครก็แล้วแต่นะคุณก็ไปจับ พอคุณไม่จับคุณไม่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยคนก็มองตำรวจไม่ดีผมเป็นคนเชียร์ตำรวจนะ เป็นคนชอบตำรวจมีเพื่อนฝูงมีตำรวจมากมายไปทุกโรงพัก มีแต่ทุกคนเนี่ยครับเข้ามาขอถ่ายรูปทั้งนั้น นะเมื่อเช้าก็เจอตำรวจตมเมื่อวานเจอตำรวจนิมิตใหม่ทุกคนก็ ชอบพอกับผมทุกคนไม่เคยรู้จักกับเป็น เอฟ ซี ผมสนับสนุนตำรวจแต่หมายถึงตำรวจดีๆนะตำรวจชั่วๆอะไรผมไม่เอานะเขย่าไฮโลเงี้ยผมไม่เอาละอย่างนั้นไม่ไหวแล้วพันตำรวจโทอะไร โรงพักอะไรก็ไม่รู้ ไอ้อย่างนั้นนะผมไม่เอาตบทรัพย์ไม่เอา ยัดยาไม่เอากลั่นแกล้งประชาชนพูดคำหยาบ อะไรต่ออะไรแล้วแต่นะ เอาง่ายๆตำรวจชั่วผมไม่เอาอะ ทนายชั่วผมก็ไม่เอาเช่นทนายดังๆเนี่ยนะดังมากเลยคนติดตามเยอะแยะเลยดันเสือกไปไปแล้วฮะ ไปวิ่งต้นวิ่งเต้นล้มคดีอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาวิ่งเต้น หลักฐานคลิปสงคลิปเสียงยังไม่ยอมรับเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมไม่เอาไอ้แบบพวกนี้เขาเรียกสายโจร แล้วสุดท้ายคนพวกนี้มีคนติดตามเยอะแค่ไหนก็จบ หรือทนายไปช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติดเอาเอกสารปลอมไปช่วยอย่างเงี้ยผมก็ไม่เอาที่พูดนี่ผมไม่ได้ว่าใครนะ พอเวลาพูดถึงทนายสายโจรเนี่ย เอฟ ซี ทนายคนดังกล่าวเนี่ยต้องคิดว่าไม่มีใครแล้วครับนอกจากลูกพี่ของเราครับ <laughs> ในประเทศไทยเนี่ยคนชั่วๆเนี่ยหรือทนายชั่วๆไม่ได้มีคนเดียวเฉพาะไอ้คนดังๆ ไอ้คนไม่ดังก็มีเยอะแยะไป นะครับ นะทุกอาชีพทนายสายโจรสายยามีหมดตำรวจสายโจรสายยาอัยการตบทรัพย์อะไรก็มีครับ ศาลตัดสินไม่มี อัยการออกคำสั่ง ไม่ฟ้องไม่ชอบจนศาลจำคุกก็มีรอการลงโทษก็มี ทุกอาชีพมีทั้งคนดีคนเลวครับ ผมเชียร์ตำรวจดีๆนะครับบอกให้นะนะครับ นะแล้วก็มีเพื่อนเป็นตำรวจ นะครับใครไปแจ้งความผมที่ไหนแล้วก็โทรบอกหมดนะครับ อาจารย์มีคนมาแจ้งความอาจารย์แล้ว นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นไงไม่ฟ้องเพราะอะไรเพราะผมไม่ได้ทำผิดไม่ต้องไปใช้ส่งใช้เส้นอะไรเลย <laughs> เออนะครับ คือเกิดเป็นผมเนี่ยตรงไปตรงมาไม่จำเป็นต้องไปมีเส้นมีอะไรล่ะครับเราไม่ทำผิด ตำรวจเขาก็เจอหน้าผมเขาก็อย่างบ้าก็ ส่วนใหญ่ก็เรียกผมไม่เป็นพยานผมไม่เป็นพยานมาตั้งหลายก็ดีแล้วก็แค่นั้นเอง นะครับอันนี้คือเรื่องตำรวจ